ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยนะคะ คือสงสัยว่าทำไมทั้งคนที่มีน้ำหนักเกิน หรือว่าคนที่ดูผอมๆเนี่ย ถึงอาจจะได้รับคำแนะนำให้สนใจเรื่องการกินไขมันดีเหมือนกันเลยล่ะคะ ฟังดูเอ่อมันอาจจะขัดขัดกับความรู้สึกนิดหน่อยนะคะ โดยเฉพาะกับคนอ้วนที่แบบเป้าหมายหลักน่าจะลดไขมันมากกว่า วันนี้เราเลยจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูค่ะ จากข้อมูลชุดนี้ว่าวัตถุประสงค์มันต่างกันยังไง หรือมีอะไรที่เรามองข้ามไปหรือเปล่า
ใช่เลยครับ คือข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นชัดเลยนะว่า เป้าหมายกลไกเนี่ยมันต่างกันจริง ๆ แล้วก็มีปัจจัยสำคัญที่เอ่อมักจะถูกลืมกันไป ที่ข้อมูลนี้เขาเรียกว่าตัวแม่นะครับ ซึ่งดูเหมือนจะหมายถึงกลไกตอบสนองต่อความเครียดของร่างกายเรา ที่มีฮอร์โมนคอร์ติซอลเป็นตัวหลักเลย การเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยผมว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาลองแกะประเด็นนี้กัน สำหรับคนที่มีน้ำหนักเกินก่อนนะคะ ทำไมข้อมูลนี้ถึงมองว่าการกินไขมันดีเพิ่มเนี่ย มันถึงช่วยได้ แทนที่จะพยายามลดไขมันอย่างเดียวล่ะคะ
ครับ ตามข้อมูลที่ดูมาเนี่ยเหตุผลหลักๆเลยนะ คือ หนึ่ง เพื่อฝึกให้ร่างกายเอ่อใช้ไขมันได้เก่งขึ้น
ฝึกร่างกาย
ครับ หรือที่เรียกว่าเกิดภาวะ fat adapted นะครับ คือให้ร่างกายชินกับการดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานหลักได้ดีขึ้น สอง คือไขมันดีที่เรากินเข้าไปอย่างถูกวิธีเนี่ย มันให้พลังงานเข้าเซลล์โดยตรงได้ส่วนหนึ่งผ่านท่อน้ำเหลือง ซึ่งตรงนี้แหละครับที่มันช่วยให้ระบบความเครียด หรือตัวแม่ที่ว่าเนี่ยสงบลงได้
อ๋อ เหมือนกับว่าร่างกายไม่รู้สึกว่าขาดพลังงาน
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ สาม มีข้อเสนอแนะว่าให้กินในปริมาณที่เหมาะสม อาจจะต่ำกว่าค่า บี เอ็ม อาร์ นิดหน่อยนะครับ บี เอ็ม อาร์ คืออัตราเผาผลาญพื้นฐานตอนเราพักผ่อนนะครับ เพื่อไปกระตุ้นให้ร่างกายเอ่อดึงไขมันเก่าออกมาใช้มากขึ้น ซึ่งเขามักจะแนะนำให้ทำร่วมกับ fasting แล้วก็ออกกำลังกายแบบ cardio ด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนใช้ไขมันใหม่ไปช่วยกระตุ้นการใช้ไขมันเก่าว่างั้นเถอะ แล้วถ้าถ้าคนอ้วนเลือกที่จะไม่กินไขมันดีเลยล่ะคะ กะว่าใช้แต่ไขมันเก่าอย่างเดียวเลย ผลเสียจะเป็นยังไงคะ ตามข้อมูลนี้
ข้อมูลนี้ก็ระบุผลเสียไว้เหมือนกันครับ อย่างแรกเลยร่างกายก็จะใช้ไขมันไม่เก่ง เข้าสู่ภาวะ fat adapted ยากอย่างที่บอกไป อย่างที่ สอง คือไขมันสะสมเดิมเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นชนิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เช่นพวก palmitic acid นะครับ
อ๋อ ไขมันอิ่มตัว
ครับ ซึ่งการดึงไขมันพวกนี้มาใช้เยอะๆเนี่ย มันอาจจะไปกระตุ้นการอักเสบในร่างกายได้ และอย่างที่ สาม คือมันไม่สามารถเบรกตัวแม่ได้
เบรกตัวแม่
ครับ คือควบคุมกลไกความเครียดหรือคอร์ติซอลเนี่ยไม่ได้ดีเท่าที่ควร ทำให้กระบวนการเผาผลาญไขมันโดยรวมอาจจะถูกรบกวนได้ แล้วก็มีอีกนิดนึงคือ การเน้นกินโปรตีนติดมันมากๆเนี่ยก็อาจจะได้ palmitic acid สูงไปด้วย ซึ่งมันก็ยิ่งไปกระตุ้นการอักเสบ แล้วก็เรียกตัวแม่ได้อีกทางหนึ่งครับ
โอ้ชัดเจนเลยค่ะ แล้วในมุมของคนผอมล่ะคะ คราวนี้ไขมันดีจะมีบทบาทต่างออกไปไหมคะ
ต่างกันเลยครับสำหรับคนผอมเนี่ยข้อมูลนี้จะเน้นว่าเป้าหมายมันคนละอย่าง คือเขาต้องการใช้ไขมันดีเป็นแหล่งพลังงานหลักให้เพียงพอเลย เพราะงั้นอาจจะต้องกินให้เอ่อเกินค่า บี เอ็ม อาร์ ไปนิดหน่อยด้วยซ้ำครับ
กินเกิน บี เอ็ม อาร์ เหรอคะ
ใช่ครับ เพื่อให้ร่างกายมีพลังงานที่เพียงพอจริง ๆ แล้วก็เป็นการเบรกตัวแม่ หรือก็คือป้องกันไม่ให้คอร์ติซอลมันสูงขึ้นจากภาวะที่ร่างกายรู้สึกว่าขาดพลังงานนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ถ้าคนผอมไปกิน low carb แต่ว่าไม่ได้กินไขมันดีให้พอเนี่ย อันนี้ก็เสี่ยงต่อภาวะขาดพลังงานได้ ซึ่งมันก็จะไปกระตุ้นตัวแม่หรือคอร์ติซอลให้ออกมาทำงาน แล้วก็ส่งผลเสียต่อร่างกายได้อีก เพราะงั้นทางเลือกพลังงานหลักๆ ของคนผอมก็จะมี สอง ทาง คือไขมันดีหรือคาร์โบไฮเดรต ถ้าเลือกกินไขมันดีที่เหมาะสมนะ อาจจะกินแค่วันละสองมื้อก็พออยู่ได้ แต่ถ้าเลือกคาร์โบไฮเดรตเนี่ยอาจจะต้องกินหลายมื้อหน่อย เลือกชนิดดีๆ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยเสมอ คือแนวคิดในข้อมูลนี้เขาจะบอกประมาณว่า กิน carb เท่ากับต้องใช้พลังงานออกไปนะครับ
ตรงนี้เองค่ะที่น่าสนใจมาก ๆ เลยที่ข้อมูลนี้ย้ำเรื่องตัวแม่ หรือคอร์ติซอลเนี่ยว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป
ใช่ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ คือ ข้อมูลนี้เขาชี้ว่าคนส่วนใหญ่มักจะมองแค่มิติเดียวคือเรื่องอินซูลิน
ใช่ค่ะ ลดคาร์บ อินซูลินลดก็ใช้ไขมันได้
ครับ แต่มันลืมมิติของคอร์ติซอลไปไงครับ พอพลังงานมันไม่สมดุล ไม่ว่าจะน้อยเกินไปในคนผอม หรือว่าเกิดความเครียดจากการดึงไขมันเก่ามากๆในคนอ้วนเนี่ย คอร์ติซอลก็จะถูกกระตุ้น แล้วก็เข้ามารบกวนการเผาผลาญไขมันได้ ข้อมูลนี้ถึงกับบอกเลยว่า หลายคนโดยเฉพาะคนผอมๆเนี่ย มักจะตกม้าตายกันตรงนี้แหละครับ
อ๋อ เพราะโฟกัสแต่เรื่องลดคาร์บอย่างเดียว
ใช่ครับ ไม่ได้ดูเรื่องสมดุลพลังงานกับความเครียดโดยรวม
แล้วเรื่องการจัดการพลังงานส่วนเกินล่ะคะ ระหว่างไขมันดีกับคาร์โบไฮเดรต แหล่งข้อมูลนี้เขามองต่างกันยังไงบ้างคะ
เขาเปรียบเทียบไว้น่าสนใจครับ คือไขมันดีเนี่ย ถ้าเรากินในรูปแบบและปริมาณที่เหมาะสมนะ ส่วนที่มันเกินความต้องการจริง ๆ ร่างกายอาจจะขับทิ้งออกไปได้บางส่วน ไม่ได้สะสมทั้งหมด
ขับทิ้งได้
ครับ อาจจะนะครับ แต่ต้องกินให้ถูกวิธีด้วยนะ แต่ในทางกลับกันคาร์โบไฮเดรตเนี่ยพอกินเกินปุ๊บ ร่างกายจะเก็บสะสมทันทีเลย การจะกำจัดส่วนเกินที่มาจาก carb เนี่ยทำได้ทางเดียวคือ ต้องออกกำลังกายเพื่อใช้มันออกไปเท่านั้นครับ
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลชุดนี้เนี่ยดูเหมือนว่าการบริโภคไขมันดี มันมีเป้าหมาย มีวิธีปฏิบัติที่ต่างกันชัดเจนเลยนะคะ ระหว่างคนอ้วนกับคนผอม แล้วก็เรื่องของสมดุลพลังงาน กับฮอร์โมนความเครียดหรือคอร์ติซอลเนี่ยก็เป็นอีกมิติที่สำคัญมากๆเลย นอกเหนือไปจากเรื่องอินซูลินที่เราคุ้นเคยกัน
ถูกต้องเลยครับ เนื้อหานี้สรุปได้ดีมากว่า การใช้ไขมันดีมันเหมือนเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลย คือต้องเข้าใจบริบท เป้าหมายของแต่ละคนจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป หรือมองแค่เรื่องอินซูลินอย่างเดียว ต้องพิจารณาองค์รวมของร่างกายเราด้วยครับ
น่าคิดต่อนะคะ ถ้าข้อมูลนี้บอกว่าไขมันดีส่วนเกินอาจจะถูกขับทิ้งได้โดยไม่สะสม ถ้ากินถูกนะ คำถามสำคัญที่ตามมาเลยก็คือ แล้วการกินไขมันดีให้ถูกวิธีที่ว่านั้นน่ะ หน้าตามันเป็นอย่างไรกันแน่คะ ถึงจะให้ผลลัพธ์แบบที่ข้อมูลนี้เขากล่าวอ้างได้